สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม สมชายมาจากที่ซึ่งมีความเสี่ยงที่จะเป็นโควิด แต่พอมาถึงที่ก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าเขามาจากพื้นที่ไม่เสี่ยง สมชายก็คงจะเข้าไปได้ เพราะถ้าเจ้าหน้าที่เช็คจากทะเบียน รถหรือเช็คจากบัตรประชาชนนั้น บางทีมันก็ยากที่จะบอกว่าสมชายมาจากที่ไหน ฉะนั้นจึงมีการคิดแอปอีกแบบหนึ่ง เรียกอย่างเช่นของประเทศไทยก็เรียกว่าหมอชนะ ซึ่ง ลักษณะการทำงานนั้น มัน ก็ มีแอปในลักษณะนี้ที่ใช้ในต่างประเทศแล้วเหมือนกัน ก็อย่างเช่น Track Together ของ ที่ใช้ในสิงคโปร์ อันนี้เป็นรูปของแอป Track Together ที่ใช้ในสิงคโปร์นะครับ แอปนี้ ใช้เมื่อ คือใช้มานานแล้วตั้งแต่ เดือนมีนาคมปีที่แล้ว ก็ใช้มาก็ คงประมาณ 10 กว่าเดือนแล้ว ในตอนแรก ก็ มีปัญหาคือกินแบตเตอรี่ คล้ายๆกับของ หมอชนะของไทยตอนนี้เลย ซึ่งมีปัญหา ว่า กินแบตเตอรี่ ซึ่งผู้พัฒนา ก็รับว่าจะแก้ไขให้เสร็จเรียบร้อยในเวลา รวดเร็ว แต่ก็มีข่าวเหมือนกันว่า ตอนนี้ทีมงานที่พัฒนาแอปหมอชนะนั้น ได้ ถอนตัวแล้ว และก็ยก ให้กับรัฐบาลทั้งหมด แต่ก็เชื่อว่าในที่สุดแล้วก็ น่าจะมีการพัฒนา ให้สามารถใช้งานได้สมบูรณ์ ดังเช่นแอป อื่นๆที่เขาใช้กันในต่างประเทศ คือ ดูแล้วเขาแอปนี้จะมอง ความเสี่ยงไม่เหมือนกัน คือความเสี่ยงนั้นก็คือว่า จะเกิดกับผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่ติดโรค ฉะนั้นก็ต้องมี ผู้ซึ่งให้ข้อมูลว่า คนไหนติดโรค ซึ่งส่วน คนที่ใกล้ ผู้ที่ติดโรคนั้น ก็มีระบบซึ่งแอปจะทำงานโดยอัตโนมัติ ซึ่งแอปนี้ใช้บลูทูธ ในคอมพิวเตอร์ ขอโทษครับ ในมือถือในคอมพิวเตอร์ ส่วนใหญ่ก็มีบลูทูธกันทั้งนั้น ก็จะถ้าจะใช้แอปนี้ก็คือต้องเปิดบลูทูธและเปิด GPS <coughs> ซึ่ง บลูทูธนั้นจะส่งสัญญาณได้ไม่ไกลจากตัวเครื่อง ฉะนั้นถ้าเกิดว่า ใครได้รับสัญญาณบลูทูธ ก็น่าจะอยู่ใกล้กับผู้ที่ติดเชื้อ คือถ้าผู้ที่ติดเชื้อ ถือ พกมือถือไปและสัญญาณบลูทูธไปถึง ผู้นั้นก็อาจจะมีความเสี่ยง ยิ่งถ้าเกิดอยู่นานก็มีความเสี่ยงมากขึ้น ฉะนั้น เมื่อ เอาแอปนี้ไปให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบก็จะรู้ว่าคนนี้ มีความเสี่ยงมากหรือน้อย ซึ่งแน่นอนก็ต้อง อาศัยความร่วมมือกัน ระหว่าง ตัวแอปและเจ้าหน้าที่ที่ใส่ข้อมูล ว่าคนไหนเป็นหรือไม่เป็น ที่อ่านข่าวของหมอชนะที่มีปัญหานั้นก็เพราะว่า ส่วนหนึ่งของปัญหาก็คือว่า ไม่มีการอัปเดตว่า คนไหนเป็นหรือไม่เป็น ซึ่ง ถ้าเกิดไม่มีการอัปเดตในส่วนนี้ มันก็ยากที่จะใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ และ คือสุดท้ายแล้ว ก็คาดว่าคงจะต้อง แก้ปัญหาได้ในที่สุด เพราะยังไงยังไง มันเป็นความจำเป็น ที่ ใช้เพื่อป้องกันไม่ให้โควิดระบาดได้ และถ้าดู ตามแนวคิด แล้ว ก็ ดีมาก เพราะเหตุว่ามันไม่จำเป็นต้อง มีการล็อกดาวน์ในพื้นที่กว้างๆ เช่น บางทีถ้าเกิดเราล็อกดาวน์บางจังหวัด บางทีคนที่อยู่ ในจังหวัดนั้นจริง แต่บางทีอาจอยู่ในพื้นที่ซึ่งไม่ได้ ใกล้เคียงกับไม่ได้สัมผัสกับผู้ที่ติดเชื้อเลย มันก็ไม่ได้มีความเสี่ยงอะไร ฉะนั้น ก็คาดหวังว่า แอปหมอชนะ คงจะได้รับการพัฒนาขึ้นโดยเร็ว และก็ มีการใช้กันอย่างแพร่หลาย เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด แต่ที่น่าสังเกตก็คือ ในวิกิพีเดีย บอกว่า Track Together นั้น ลิขสิทธิ์นั้นเป็นแบบ อนุญาตให้แก้ไขได้ GPL เวอร์ชัน3 ซึ่ง ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ตัว source code อะไรพวกนี้ มันจะให้มาครบทั้งหมดหรือไม่ แต่ถ้าเกิดไปดูใน GitHub ก็มี โปรเจกต์นี้อยู่ด้วยเหมือนกัน ซึ่งก็น่าจะ เอามาดัดแปลงได้ หรือบางทีก็อาจจะ เพราะรู้สึกว่าการทำงานของหมอชนะ นั้น มันคล้ายๆกับ แอป Track Together ของสิงคโปร์ ซึ่ง แอป Track Together ของสิงคโปร์นั้น stable มานานแล้ว เพราะว่าเริ่มใช้มาตั้งแต่ เดือนมีนา ฉะนั้นแอปก็เลยเสถียรแล้วก็มีการปรับปรุงจนไม่กินแบตแล้วก็ปัญหาต่างๆก็ได้แก้ปัญหาไปมากแล้ว แต่ตอนหลังก็มีปัญหาเหมือนกันคือ เมื่อ2วันนี้อ่านข่าวที่บูมเบิร์กปรากฏว่า ตอนแรกรัฐบาลสัญญาว่า จะใช้แอปนี้เพื่อ สู้กับโควิดเท่านั้น แต่ดันเอาแอปนี้ไปจับคนร้ายด้วย ซึ่งประชาชนค่อนข้างผิดหวัง ในเมื่อรัฐบาลสัญญาว่าจะใช้เพื่อต่อสู้กับโควิดอย่างเดียว ก็ควรจะ ทำตามที่สัญญาไว้ ขอบคุณมากครับ ผมธีระจารุจิตพันธ์แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ